แล้วจะลาดีตายอย่างผมตุกเรียนเก่งนึงก่อนก่อน ตุกเรียนเอ่อรถขึ้นควรไม่รอด เด็กว่าเปลี่ยนเกียร์ที่แต่ลุงนุ้ย รถขึ้นควรไม่รอดแล้วนั่น อันนู้นว่าเดี๋ยวก่อนโลก็ต่อเปลี่ยนว่างนี้ไม่ตังใครเรียนก่อนหรอ คุณนึกว่าก็เปลี่ยนนั่นไม่ บ้ากันบ้านู่น ผมพูดได้กับคำราชาครับ เธอพูดได้ครับ เพราะอันวันก่อนใกล้ปลาอยู่ในลาด ในนี่เชื่อพระวงศ์เสด็จไอ้นู่นก็แรงเจ้าต่างลาดบอกคนโอ้กันนี่ตายแจมบัตตี้ โลกมันรองนะโลกเจ้า เพราะนั้น พี่นุ้ยพูดยังไงเขามาตึงตามมาเอาขายปลาช่อนเหรอ มึงว่าเปลือกว่าด้วยข้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะขายปลาช่อนไปอย่างนั้น ปลาช่อนนี้กิโลละเท่าไหร่กว่าด้วยข้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะที่ตะวันคตแล้วกิโลกรัมละแปดสิบ ก็ระวันกอดสอน ที่ยังมีพระชนชีพยังเสด็จไปเสด็จมาอยู่ในวารีนั้นว้าว วารีน้อยในพระราชกระมัง กิโลกรัมละแปดสิบห้า พอดีตัวนั้นจะว่ายน้ำพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ว่ายน้ำให้ทองเอออ้าวตอนนั้นทำไมถึงว่ายน้ำหงายท้องมึงว่าเรือขวดทรงพระประชวรโอ้ไปต่างราช ทำไมถึงประชวรพี่หนุ่ยจะเหวยเบ็ดกันไปอ้าว ปั่นเหลืองอะปั่นนั้น คำราชาเจ้าก็พูดไม่เป็น คำราชาเจ้านี่ก็ต้องพูดให้ดี พูดเพื่อแล้วอ๋อคำราชาเจ้าเออ ตามมาตรงไรตรงไหนตรงหมดกว่าใจเดินราชดำเนินกว่าใจนอน บรรทุม กว่าใจนอนรับบรรทุมรับ กว่าใจนอนรับแล้วกลน จงปรับ จงกลนกว่าใจ กว่าใจเดินราชดำเนินกว่าใจนอนบรรทุมกว่าใจ เดินราชดำเนินเออ ตะวิงอะลุมไปนี่ แหม ท่านอาจารย์จะให้ผมไปไหมครับไอ้พวกนี้แหละท่ามที่ไปปล่อยคอย ไม่เป็นไรครับท่านอาจารย์ช่วงระยะเวลาที่ผมเดินกว่าจะถึงมหานครเทพจิงกลของผมนั้นแน่นอนที่สุดผมจะต้อง แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพี่หนูนุ้ยและพี่เท่งได้ ในเมื่อเธอต้องการปนันก็ไม่หวากัน ครับท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นผมกลับวันวันนี้ครับอะไร บัตรที่เปือน ไปตรวจสอบเล็บลุดตึนวะ ตรวจเพื่อเล็บลุดลายจริง คือตอนนั้นท่านอาจารย์ก็รู้ว่าผมใช้ผู้รู้หนังสือ ทีนี้ได้จึกเพราะไรสวยหน่อยเขาก็มาบนไปตรวจสอบทีนี้ไม้ปลายังแต่กูองเดียวเด้อ ทีนี้กูเตะตั้งปลื้อกูกาว่าก็ไปรับปลาว่าเดินรับช่ององค์กันจ้ามองค์กัน เขากูไปบอกไปตึงปลาว่าเดินใจไปก้นตอกถึงงานก็ทำในหน้า แต่คุ้มครองให้เถงฝ่าผ้ามอมซอยบอกก้นตอกเสียอาจารย์ผมขึ้นตรวจผมกาว่าตรวจจอนี่ อาโคจนาน ไอ้ไรคืองางช่วยได้เลยกับลูกนะ ทีนี้บาใจเลยอย่าเถียงกูตรวจอาโคจน ก็ย่อกันมาก็ว่าล่วงหน่วยมาวงเดียวกันฟังเชือกสวดสักยี่สิบ ว่ายเบี้ยเจ๋งคนยี่สิบยี่สิบโอ้จากไอ้น้อย สามรอยได้ ใช้อยู่หลายวันกูเมามัดวันเย็นนั้น ปนไปเอาด้วยก้อยบ้านไอ้โกรน ปลาได้จะหาด้วยก้อยเหรอ ไปตึงที่นี่คนเวลาเคนจุเปรตกับมึงแหละซอย หนังตายรอด ทีนี้เด็กมันว่าอ๋อลุงไม่รถผมไม่รู้ปันปลื้อลุงล่วงเออ ต้นลงลองแล่ที่ต้นลองคลำแล่ที่มันนั้นตั้งใจว่าเบรกรถเลยให้กูลงไปคลำแต่มึงรถแล่นมาแปดทิพกูคลำเลย แหลกจุนนะเหลือ บ้าครับปกติ นุกอีไต ทีนี้ทีนี้ไปตรวจไปเออเหลา ไปตรวจเอินไปตรวจเออเหลาทีนี้ ไม่ ไม่ไปยัดอึงอ่างประนาแล้ว ป้าอึงอ่างไปแต่บ้านนี่ป้าแต่วัดเนี่ยดิ จ้างเด็กก็จับอึงอ่างไปตรอกตรอกว่าเด็กเบียร์เด็กคนยี่สิบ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 กี่คนนะ คนนึงอ๋อ